ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอรีวิวเอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินใหม่พี่น้อง นะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาจาก เอ่อแม่ครูเกษียณ คือแม่ครู ผ่องศรีศรีพำน้อยนะครับ แม่ครูผ่องกับแม่ครูเม นะครับ เอ่อแม่ครูปารมี นะครับเริ่มสำลิดผล ซึ่งเพิ่น เห็นการขาดแคลนของโรงเรียนเฮาของนักเรียนเฮา เอ่อว่าหม่องหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันยังบ่เป็นตาเบิ่ง เอ่อยังบ่เป็นตาใช้เพิ่นก็เลย เอ่ออนุเคราะห์นะครับให้ช่างมาปูกระเบื้องเทปูนปูกระเบื้องหม่องอยู่หม่องกิน หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้มันสะอาดสะอ้าน นะครับ เป็นตาเบิ่งขึ้นนะ อีกทั้งมอบ ได้มอบตู้กับข้าวใหม่ นะครับให้โรงเรียนนำนี่ก็ต้องขอขอบุญขอบคุณ แม่ครูทั้งสองท่านนะครับ นะที่ได้ จัดสร้างมาเฮ็ดให้ นะครับปูกระเบื้องให้นอกจากนั้น นะเพิ่นก็ยังได้ ซอย นะครับ ซอยสร้างถนน เอ่อ ให้สร้างมาสร้างถนนให้ถนนเข้าห้องน้ำนะครับ นะก็คือถนนนี้ครับพี่น้อง ถนนคอนกรีตนะครับ ที่เชื่อมเข้าไปห้องน้ำ เด็กน้อยนักเรียน ซึ่ง ทุกปีที่ผ่านมา ก็มีปัญหานะครับ ใน น้ำฝนนะครับหรือว่าน้ำไหลจากทางเข้ามาโรงเรียน เข้ามาเต็มอยู่บริเวณถนนทางเดินเข้าห้องน้ำเฮ็ดให้การเข้าห้องน้ำเด็กน้อยลำบาก นะจื้นขี้ตมห้างเทื่อก็น้ำท่วม นะครับ โรงเรียนก็เลยได้การอนุเคราะห์งบประมาณจากแม่ครู ที่เกษียณอายุไปก็คือแม่ครูเมลิสาหรือแม่ครูปารมี กับแม่ครูผ่องศรี นะครับ ที่เพิ่นเห็นความยากลำบากตรงนี้เพิ่นก็ ให้ หาช่างมาเฮ็ดให้ เพื่อที่สิให้ เด็กน้อยเดินเข้าห้องน้ำได้สะดวกครับพี่น้อง นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณแม่ครูทั้งสองท่าน แทนคณะครู แล้วก็นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม มาณโอกาสนี้ด้วยครับผม ก็โครงการต่อไปคันแม่นงบประมาณเฮาเหลือ ก็สิได้เฮ็ด หลังคา กันฝนกันแดดหม้องเหี่ยวให้เด็กน้อย ก็ต้องเบิ่งงบประมาณก่อนว่าเฮามีพอเหลือสิเฮ็ดบ่นะครับ เนาะจังไดก็ พบพ้อกันใน การรีวิวคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่าน ชาวบ้านโคกม่วงชุมศิษย์เก่า แล้วก็คณะ แล้วก็แม่ครูนะครับทั้งสองท่าน มาณโอกาสนี้สวัสดีครับ